สวัสดีครับคณาจารย์และผู้สนใจการสอนออนไลน์ทุกๆท่านนะครับผม Aj Earn สุริยะฉายจากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสาธิตวิธีการสอนออนไลน์นะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเอาไปปฏิบัติกันนะครับว่ามันจะทำได้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับโดยเป็นการวิธีการสอนออนไลน์โดยเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะฮะ โอเคนะครับเนื้อหาหลักๆของเราเนี่ยก็คือมีอธิบายการสอนออนไลน์ด้วย Facebook เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับการเตรียมอุปกรณ์การเตรียมเนื้อหาแล้วก็ขั้นตอนการสอนออนไลน์รวมไปถึงการขั้นตอนสุดท้ายคือการอัปโหลดลง YouTube นั่นเอง เนื้อหานะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากในลิงก์นี้นั่นเองนะครับในสไลด์นี้แล้วสามารถรับชมทาง YouTube ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้อีกทีนึง ทำไมถึงต้องใช้ Facebook นะครับก็คือว่าการสอนออนไลน์ด้วย Facebook เนี่ยมีข้อดีตรงที่นักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยมีบัญชีอยู่แล้วสามารถดูได้ทุกอุปกรณ์ว่าจะเป็นมือถือหรือคอมพิวเตอร์เองก็ตามสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับแล้วก็นักศึกษาเนี่ยสามารถ พูดคุยกับเราได้นะโดยผ่านทางการแชทนั่นเองเป็นข้อความสามารถแสดงความรู้สึกต่างๆได้นะไม่ว่าจะเป็น emotion ต่างๆดังต่อไปนี้ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือว่ามันไม่สามารถใช้ในรูปแบบของการจัดประชุมได้นะครับ ไม่เห็นภาพและเสียงของผู้เรียนนั่นเอง แล้วตัวเลือกอื่นที่ไม่ใช้ Facebook ก็มีอะไรบ้างก็มี Google Meet Microsoft Teams แล้วก็ Zoom นะครับอันนี้เลือกใช้ตามความสะดวกได้เลยแต่ผมขอแนะนำเบื้องต้นเป็น Facebook นะครับมันจะได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะฮะ ในการเตรียมอุปกรณ์นะครับอันนี้คืออุปกรณ์หลักที่ทุกท่านต้องมีนะครับคือเครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำเป็นโน้ตบุ๊กดีกว่าเพราะว่ามันมีทั้งไมค์และกล้องพร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องหาไมค์และกล้องเพิ่มเติมเอง อีกอันหนึ่งคือโปรแกรมก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือโปรแกรม OBS เป็นโปรแกรมที่จะใช้ในการไลฟ์ผ่าน Facebook นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์นี้ หรือ search Google ก็ได้ครับ OBS ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกัน อุปกรณ์เสริมนะครับอันนี้ถ้ามีก็จะดีมากขึ้นนั่นเองนะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอันแรกคือไมโครโฟนแบบ USB นะครับ ในการสอนออนไลน์เนี่ยคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญที่สุดนะครับผมเลยให้ความจำเป็นที่ 80% นะฮะ เสียงภาพไม่สวยไม่เป็นไรนะแต่ขอให้เสียงดีนะครับมันทำให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่กำลังวังชาฮะก็มีตั้งแต่ระดับ500ถึงระดับเป็นพันนะครับแต่ผู้เริ่มต้นนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเสียงคุณภาพใช้ได้ราคาถือว่าไม่แพงนะฮะถ้าทุกท่านสงสัยว่าผมใช้ตัวไหนนะครับผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็คือ Audio Technica ATR 2001 นะครับถ้าชอบคุณภาพเสียงก็ลองหาซื้อดูได้นะฮะ อีกอันหนึ่งคือกล้องเว็บแคมอันนี้ก็เลือกได้ตามความชัดเลยนะฮะส่วนที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นยี่ห้อ Logitech C 920 นะครับ คราวนี้ก็ปากกาเมาส์นะครับหรือเพนปากกานั่นเองนะฮะก็คือตัวนี้จะใช้ในการเขียนหน้าจอให้ลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับความจำเป็น 70% สำหรับวิชาที่จำเป็นต้องเขียนบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์เองก็ตามนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเขียนให้ดูนะฮะก็คือเราจะใช้ผมอาจจะใช้เป็น OneNote นะเพื่อความสะดวกนะฮะ ก็คือง่ายๆเลยคือว่าเราก็เปิดไปแล้วมาเลือกที่เมนูดอนะฮะแล้วก็จิ้มตัวปากกาไปนะครับแล้วก็เขียนได้เลยฮะ เห็นไหมมันก็จะเขียนเหมือนปกติเหมือนเราใช้ปากกาเขียนบนกระดาษนั่นเองนะฮะมันก็จะ ง่ายนะครับตัวอักษรสวยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เมาส์ค่อยๆเขียนเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยเราสามารถเลือกสีเลือกไฮไลท์ต่างๆได้นะครับสามารถลบได้ด้วยนะครับมันก็ค่อนข้างสะดวกดีโอเคนะครับอันนี้ก็วิธีการเขียนโดยการใช้ เมาส์ปากกานะครับอันนี้ก็ค่อนข้างแนะนำเลย ถัดมาอุปกรณ์ ส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นไฟหรือฉากหลังนะครับอันนี้แล้วแต่ความอยากสวยอยากหล่อได้เลยฮะจัดไปเต็มที่ฮะส่วนผมตัวผมใช้แบบไหนผมใช้ softbox 2ตัวนี้นะครับอันนี้ก็ราคาไม่แพงฮะ อันนี้อันนึงคือ green screen สำหรับท่านที่ต้องการตัดฉากหลังอยากให้โผล่เฉพาะผู้บรรยายเท่านั้นไปโผล่บนหน้าจอต่างๆพวกนี้ก็ต้องใช้ green screen นะครับ ไม่ต้องซื้อตัวแพงก็ได้ครับผมใช้เป็น future board สีเขียว2ตัวก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ในการเตรียมเนื้อหานะครับก็คือสิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสเลยก็คือตัวอักษรนะฮะ ทุกท่านอาจารย์ทุกท่านจะมีสไลด์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในการสอนออนไลน์เนี่ย นักศึกษาดูเนี่ยอาจจะดูด้วยมือถือนะครับซึ่งมันจะเล็กนิดนึงนะครับไม่เหมือนสอนหน้าห้องดังนั้นเนี่ยเราควรใช้ตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรเลือกใช้ฟอนต์ที่เป็นแบบฟอนต์ UI ก็คือฟอนต์ที่สำหรับในการแสดง ทางหน้าจอนะครับอย่างผมมี6ฟอนต์ตัวอย่างนะครับ ฟอนต์ด้านขวาเนี่ยเป็นฟอนต์ UI หมดไม่ว่าจะเป็น Tahoma ลีลาวดี UI 2 ฟอนต์นี้มีในเครื่องอยู่แล้วสามารถใช้ได้เลย อีกอันนึงก็คือฟอนต์สารบัญอันนี้ต้องดาวน์โหลดจากใน Google อีกทีนึงนะครับ ทั้ง 6 ฟอนต์เนี่ยนะครับผมใช้ขนาดเท่ากันคือ 22 point จะสังเกตเห็นว่าฟอนต์แบบ UI ทางด้านขวาเนี่ยมันจะอ่านง่ายกว่านั่นเองนะฮะฟอนต์แบบซ้ายมันมีข้อดีในการพิมพ์ครับคือพิมพ์สวยแต่เวลามาแสดงหน้าจอเนี่ยมันจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ คราวนี้การจัดเนื้อหานะครับเนื่องจากว่าผู้เรียนออนไลน์เนี่ยจะค่อนข้างวอกแวกได้ง่ายแล้วเราก็ไม่ได้มี อยู่ในห้องสามารถดูพฤติกรรมนักศึกษาได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าไม่ควรใส่เนื้อหาที่เป็น มากไปในหนึ่งหน้านะครับถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยหากมีภาพประกอบด้วยก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือว่า2สไลด์เนี่ยคือเป็นเนื้อหาเหมือนกันนะครับผมก็เลือกใช้เอาภาพมาประกอบนะครับแล้วก็ ใส่เนื้อหานิดหน่อยนะที่สำคัญจำเป็นไปแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็บรรยายเอานะครับ ในการแสดงผลนะครับมันก็มีอยู่ได้หลายแบบแบบแรกก็คือว่าแสดงผลเฉพาะหน้าจอเท่านั้นนะครับอันนี้ก็มีข้อดีตรงที่ว่าไม่ต้องแสดงหน้าตาเรานะครับไม่ต้องมีเว็บแคมด้วยนะอันนี้ก็ประหยัดที่สุดเลยนะฮะก็คือโชว์หน้าจอแล้วสอนเลยนะครับ อีกแบบนึงคือเห็นหน้าผู้สอนด้วยนะถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยผมจะแนะนำเป็นแบบนี้นะครับการเห็นหน้าผู้สอนเนี่ยทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเรา ได้มากขึ้นมีความสนใจมากขึ้นนะเห็นอากัปกิริยาของผู้สอนนะครับ ในการแสดงหน้าผู้สอนเนี่ยก็มี2แบบคือแบบตัดฉากหลังนะอันนี้ต้องมี green screen นะตัดฉากหลังคือว่าเอาเฉพาะผู้สอนเนี่ยมาโผล่อยู่หน้าสไลด์ นะอาจารย์ก็สามารถเลือกตำแหน่งที่ไม่บังข้อมูลได้ ก็อีกแบบนึงคือแบบสตูดิโอก็คือว่าแบบที่มีการจัดรูปแบบ layout ต่างๆซึ่งผมใช้แบบนี้นะครับก็คือส่วนสอนก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่จะเป็นกล้องเว็บแคมในการแสดงหน้าผมก็อีกส่วนหนึ่งนั่นเองอันนี้ก็จะสามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้ ถัดมาคือโปรแกรมที่เราต้องใช้ในคราวนี้ก็คือโปรแกรม OBS ผมจะสาธิตการใช้งานโดยเบื้องต้นง่ายๆให้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปดาวน์โหลดนะ ก็พิมพ์ด้วย Google ฮะ OBS แล้วมันก็จะเจอลิงก์แรกเลย สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac OS แล้วก็ Linux ใช้ได้หมดเลยนะครับ คราวแรกเนี่ยพอเราได้ซีนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราต้องมา เลือกก่อนว่าเราจะโชว์อะไรไปบ้างนะครับ กดปุ่มบวกตรงนี้ครับช่องที่ 2 กดปุ่มบวก เจอคำว่า Display Capture ก็คือจะเอาหน้าจอของเรามาโชว์ หลังจากนั้นให้ตั้งชื่อ อันนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกจอที่เราต้องการแสดงนะครับ ถ้ามีจอเดียวก็เลือกแล้วติดเลย จะเห็นภาพตัวอย่างตรงนี้ แล้วกดโอเค ก็แปลว่าเราจะโชว์หน้าจอเราได้ละ ถัดมานะครับ เราสามารถเพิ่มเว็บแคมได้ ก็กดบวกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปเลือก Video Capture Device หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อเช่นกันฮะ แล้วก็เราเลือกเว็บแคมที่เราใช้ ถ้ามันเจอนะฮะ มันจะมีภาพปรากฏตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค ถัดมาเราอยากแทรกภาพ แทรกฉากหลัง แทรกโลโก้ แทรกภาพประกอบ ภาพบรรยายได้หมดเลยนะครับ ก็คือว่าเราไปกดบวก แล้วก็กดคำว่า image คราวนี้ก็ตั้งชื่อนิดนึง อย่างผมตั้งการให้เป็นโลโก้นะครับ แล้วก็กดโอเค คราวนี้เขาก็กด browse นะครับ ในการเลือกภาพ ที่ต้องการแล้วกดโอเคไปนะครับ อันนี้ก็จะได้ภาพที่ต้องการแล้ว คราวนี้เราสามารถที่จะมาจัดรูปแบบ layout ได้นะครับ เช่นเว็บแคมอยากให้มันเล็กลงมาหน่อย อยากให้โลโก้อยู่ด้านขวามือก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่อาจารย์มาเลือกช่อง source เนี่ยนะครับ แหล่ง แล้วกด ตัวที่เราต้องการปรับนะครับ มันก็จะมีสีแดงเป็นกรอบขึ้นมา ไอ้ตรงนี้สามารถปรับขนาดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้หมดตามความต้องการได้เลย นะ อาจารย์ก็ปรับให้เหมาะสมตามที่อยากได้นะครับ สามารถใส่ฉากหลังไปก็ได้นะครับ คราวนี้วิธีการทำ green screen สมมติบางทีเราอยากเอาตัวเราเนี่ยนะครับไปอยู่บนหน้าจอนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะฮะ เราต้องไปหาฉากหลังสีเขียวมาก่อนนะ จากฉากข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นสีขาวใช่ไหมฮะ ผมก็ไปซื้อ future board มา 2 อันสีเขียว อันนี้ง่ายสุดนะฮะ แล้วก็ถูกด้วย นะครับ ไม่ต้องซื้อฉากจริงก็ได้ฮะ แล้วพอเราเลือกเนี้ย video capture คลิกขวา เลือก ฟิลเตอร์ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พอได้ฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีหน้าจอขึ้นมา ปุ่มด้านล่างเนี่ยเอฟเฟกล่างสุดเลยนะฮะ แล้วกดบวกเนี่ยจะเจอคำว่า chroma key นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดสีเขียวออกนะครับ อาจารย์ลองเช็คดูว่าไม่ให้ไอ้ตรงฉากสีเขียวเนี่ยไม่ให้มีอะไรมาปนๆนะครับ ถ้ามีปนๆเนี่ยอาจารย์สามารถมาแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้ นะครับ พอเรารู้สึกว่าเริ่มเนียนแล้วก็กดโค้ดไปนะฮะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือจะมีเฉพาะผมนะครับฉากผมเนี่ยนะครับ อยู่บนจอภาพเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ อันนี้ก็มีการ เตรียมข้อมูลบน OBS เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนถัดมาคือเราจะเริ่มสอนออนไลน์แล้วนะครับ ในการสอนออนไลน์เนี่ยเราสามารถทำได้หลายแบบ คือแบบแรกคือเรา สอนออนไลน์ผ่านทาง Facebook หน้าฟีดเราเลยนะ เปิด Facebook แล้วก็สอนเลยนะครับ อันนี้คือเป็นแบบ Public ก็คือว่าคนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนได้นะครับก็คือผู้สนใจทุกท่านเรียนได้หมดเลยนะครับ อีกแบบนึงที่ผมใช้และแนะนำก็คือว่าเราสร้างกลุ่ม Facebook ไว้ก่อนก็ได้ ให้นักศึกษาทุกคนที่ ลงทะเบียนวิชานี้นะครับ หรือตอนเรียนของเราเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไลฟ์ Facebook ลงในกลุ่มเท่านั้นพอนะครับ ก็คือคนเฉพาะในกลุ่มเนี่ยสามารถเห็นได้ แต่ในกลุ่มเนี่ยมันสามารถสร้าง privacy ได้เป็นแบบ Public หรือ Private ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบ Public คือคนที่อยู่ในกลุ่มและไม่อยู่ในกลุ่มสามารถเห็นหมด แต่ถ้าเกิดว่าเป็น private คือเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นถึงจะเห็นไลฟ์ของเรานั่นเอง โอเคนะ ถัดมาคือเราจะทำการไลฟ์แล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมฮะ เราไปที่ Facebook นะครับ เราก็เหมือนเราจะโพสต์ข้อความฮะ ถ้าเป็นหน้าจอแบบใหม่เนี่ย ก็คือจะทำตามนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเก่าเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่า วิดีโอของเราเนี่ยถ่ายทอดสดมันจะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ท่านนะ Facebook แบบใหม่แบบเก่าไม่เหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าเป็นแบบใหม่ก็คือกดเข้าไปตรงนี้ก่อนเหมือนเราจะโพสอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ แล้วก็เลือกเพิ่มเติมตรงนี้จึ๊บแล้วมันจะมีคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะถามว่าอนุญาตให้ใช้ไมค์กับกล้องเว็บแคมไหมก็อนุญาตไปก่อนก็ได้ครับ แต่เราจะไม่ได้ใช้กล้องกับไมค์ตรงนี้นะฮะ เราจะใช้โปรแกรม OBS อีกทีหนึ่งนะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เขาจะให้เลือกว่าจะใช้กล้องไหมนะครับ เราเลือกลงมาตรงนี้ครับ แล้วจะเจอใช้คำว่า Key Stream นะครับอันนี้เพราะว่าเราจะใช้ Key Stream เนี่ยเป็นตัวในการเชื่อมต่อระหว่าง OBS กับ Facebook นะครับ เราเลือก Key Stream แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับเขาก็จะมีให้อยู่ 2 อันนะครับสำคัญก็คือว่า URL กับ Keystream นะครับ เรากลับมาที่ OBS นิดนึงนะฮะ ไปตรงคำว่า setting พอ setting เสร็จปุ๊บเนี่ยเลือกเมนูที่ 2 คือ Stream นะครับ มันก็จะ Server Service เนี่ยตรงนี้ให้เลือกเป็น Custom ก่อนก็ได้ครับ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่ 1 มาใส่แถวนี้ แล้วก็เอาลิงก์ที่2เนี่ยคือ Stream เนี่ยชื่อมันจะบอกอยู่แล้วนะ Stream Key เนี่ยมาใส่ตรงนี้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วกดโอเค แค่นี้นะครับ คือ OBS กับ Facebook ของเราเนี่ยมันจะคุยกันรู้เรื่องแล้วนะฮะว่าต้องส่งไปที่ไหนยังไงกันนะครับ เอาใส่แค่นี้ถือว่าจบแล้ว ถือว่า ติดต่อกันได้ละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็กด start streaming นะก็คือทำการที่จะ streaming ออกไปแล้วนะครับ ทาง Facebook ก็จะรับข้อมูลมา ก็คือเราจะเห็นเป็นจอ streaming ของเราคือเล็กๆ ตัวเนี้ยเพื่อให้ดูว่ามันใช่ไหมนะครับ ถ้าใช่เนี่ยก็แปลว่าติดต่อสื่อสารกันรู้เรื่องแล้ว คราวนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราสอนด้วยเนี่ยเราอยากให้มันอัดไอ้ตรงที่เราสอนไปด้วยเนี่ยเราก็กด start record ตามมาด้วยก็ได้นะครับ อันนี้คือจะกดไม่กดก็ได้นะ แต่ผมแนะนำว่ากดไว้ดีกว่า เพราะว่าพอเราสอนเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นไฟล์วิดีโอ ให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือพอมันต่อเชื่อมกันติดเรียบร้อยเนี่ยในทาง Facebook เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ไปแชร์ในกลุ่มไหมหรือว่าแชร์หน้าฟีดเราได้หมดเลยนะครับ ใส่หัวข้อใส่คำอธิบายได้ หลังจากนั้นก็เริ่มกดถ่ายทอดสดนี่คือการถ่ายทอดสดจริงแล้วนะครับ หลังจาก ในระหว่างสอนถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะคุยกับนักศึกษาได้นะครับนักศึกษาสามารถพิมพ์ข้อความตอบมาได้เราจะเห็นในหน้าฟีดนี้นะครับเราสามารถเห็นได้ว่านักศึกษาตอบคุยอะไรมาบ้างนะครับ ถ้าจะให้สะดวกกว่านี้ก็คือว่าผมแนะนำว่าให้เราเปิดมือถือเนี่ยไปด้วยนะพอเปิดมือถือไปด้วยเนี่ยเราจะ เหมือนเราดูไลฟ์ของเราเองแหละฮะเราจะสามารถเห็นที่นักศึกษาคอมเมนต์ได้เราสามารถคอมเมนต์ตอบนักศึกษาตอนนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยคือเรา stream ผ่านหน้าคอมแล้วเราก็เปิดมือถือดูไปด้วยเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่นักศึกษาคอมเมนต์มาให้นะครับ พอเราจะไม่ใช้แล้วนะฮะเราก็กดจบวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ พอมาฝั่งนี้นะฮะเราก็ stop stream นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา record ไว้ด้วยก็ stop record ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นไฟล์ mp4 เราได้เป็นไฟล์คลิปออกมานะครับอันนี้จะอยู่ในวิดีโอนะครับเราสามารถอัปโหลดเข้า YouTube ได้นะฮะข้อดีก็คือว่านักศึกษาสามารถดูย้อนหลังได้ สร้าง playlist ได้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้สนใจ นะครับมาศึกษาได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือแม้กระทั่งสร้างรายได้ได้ก็ตามนะฮะ วิธีการก็คือว่าถ้าเกิดทุกท่านใช้ผลิตภัณฑ์ Google อยู่แล้วนะครับอย่างที่มจพเนี่ยก็สามารถใช้ของ Google ได้นะฮะ เราไปเข้าหน้าแรกฮะแล้วจะเจอปุ่มเนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปมันจะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเราก็เลือกที่ YouTube เอาเข้าไปเลือกที่ถูก YouTube นะครับหลังจากนั้นพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วจะเจอคำว่าอัปโหลดวิดีโอ หลังจากนั้นเนี่ยจะได้หน้านี้นะครับเราก็สามารถเลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดก็ได้หรือถ้าเกิดเราเปิด โฟลเดอร์อยู่แล้วนะเราสามารถคลิกลาก เข้ามาได้เลยนะคลิกค้างไว้แล้วก็ลากเข้ามาใส่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ใส่รายละเอียดต่างๆเราก็สามารถใส่ไปตามนี้แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆมีแค่3ขั้นตอนแค่นี้ไม่ยากฮะเขาถามอะไรมาก็ตอบไปแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัปโหลดขึ้น YouTube ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำจริงอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการไลฟ์ทาง Facebook ให้ดูนะครับว่าทำอย่างไรบ้างนะฮะส่วนการใช้ OBS เนี่ยมีหลายท่านเนี่ยทำวิธีการสอนไว้ละเอียดมากใน YouTube อยู่แล้วนะครับสามารถไปลองดูกันได้นะฮะคราวนี้ก็เลยจะสอนวิธีการไลฟ์เฉยๆนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปตรงที่ตรงนี้ฮะเรากำลังคิดอะไรอยู่นะครับตรงนี้ฮะ แล้วก็จะมีการสร้างโพสต์นะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเราก็เลือกวิดีโอถ่ายทอดสด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามว่าให้เราใช้นี่ไหมนะครับเราก็อนุญาตไปก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร แล้วคราวนี้เรามาดูเริ่มกันเลยตรงนี้เราจะเลือกใช้รหัส Keystream นะครับเพราะว่าผมจะใช้ เป็นตัวนี้ฮะ ใช้โปรแกรม OBS นะครับถัดมาเราไปโปรแกรม OBS ไปที่ Setting แล้วเลือก Stream นะครับตรงนี้เราก็เลือก Custom ก็ได้ครับจริงๆมันมี Facebook อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดเอาง่ายสุดก็เลือก Custom นะครับ แล้วก็ใส่ตรงแถวแรกไปว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรพอดีผมใส่ไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับเราก็ไปคัดลอก Key Stream ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ paste นะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอกด stream นะครับ แต่ก่อนกด stream เนี่ยผมขอใส่รายละเอียดตรงนี้ก่อนว่าหัวข้อวิดีโอคืออะไรคำละเอียดคืออะไรนะครับ ผมก็ทดลองทดสอบสอนออนไลน์นะครับตามนี้แล้วก็ผมจะสมมติสอนเป็นการเล่นเกมแล้วกันวันนี้คงไม่ได้มีอะไรมาสอนนักศึกษานะฮะ เราสามารถเลือกที่จะให้มันไปอยู่ในกลุ่มก็ได้นะครับ เราก็เลือกกลุ่มที่เราจัดการ แล้วก็ไปเลือกเดี๋ยวเขาจะมีให้เลือกนะว่าจะเอากลุ่มไหนนะฮะนี่คือเป็นกลุ่มที่ผมสับสอนนักศึกษานะครับ สามารถเลือกในกลุ่มได้ อันนี้ผมขอเลือกไปยังไทม์ไลน์ดีกว่านะครับ จะได้เห็นทุกคนโพสต์กันนะ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใส่หัวข้อก่อน อ่ะ มานะเสร็จแล้วเราก็ไปที่ OBS หลังจากนั้นก็กด stream ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าการ stream ให้ จะสังเกตว่าตรงนี้ก็กำลัง รอวิดีโอของเรานะครับ ผมก็ใส่หัวข้อไปตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ละเอียดตรงนี้ไปนะ อันนี้ก็คือ stream ไปยังที่หน้าจอของ Facebook เราเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะฮะ โอเคนะ ถ่ายทอดสดเลย มานะครับ ไม่แน่ใจว่านักศึกษาเริ่มเห็นกันยังฮะนะครับ มีใครเข้ามาดูหน้าจอสอนสดอาจารย์บ้างไหมนะครับ ด้านขวานี่คือผมเปิดในมือถือนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีนักศึกษามาดูแล้วนะฮะ ใครอยู่กรุงเทพช่วยกดหนึ่งหน่อย นี่ผมสามารถโบกมือนักศึกษาได้อ่ะโบกมือไปชึบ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 ทักทายโอเค เป็นไงบ้างนักศึกษาครับช่วงนี้ นี่อาจารย์มาทดลองการสอนออนไลน์นะครับ โอเค วันนี้คงไม่สอนอะไรมากนะครับ เราก็อธิบายแค่นี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไหนๆก็มาแล้วนะ ชวนเล่นเกมกันดีกว่า ทักทายกันหน่อยสิ เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ บอกหน่อยสิว่าตอนนี้อยู่ไหนกัน อยู่กรุงเทพหรืออยู่เชียงใหม่ อยู่จังหวัดไหน เป็นไงบ้าง ช่วงนี้นักศึกษาก็ระวังเนื้อตัวเองดีๆนะครับ โอ้เดี๋ยวอาจารย์ขอกินก่อน ช่วงนี้ก็ระวังตัวเองกันดีๆนะ เฮ้ยนี่อาจารย์แค่มาทดสอบการไลฟ์เฉยๆ แหม อู้กำลังมันเลยวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยการนี้มีเป็นล้านแน่นอน เดี๋ยวขอเล่นก่อน เดี๋ยว โอเค น่าจัดไปนะครับ นี่อาจารย์กำลังทดสอบการไลฟ์นะครับ ก็ทดสอบระบบคอม ทดสอบระบบอะไรนะ แต่ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เนี่ยเปิดวอลเมทเล่นดีกว่า โอเคนะฮะพอ เราเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะเราก็กด ใน Facebook ก่อนนะฮะไปที่ Facebook ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวจบการถ่ายทอดวิดีโอตรงนี้จึ๊บ เขาถามว่าจะให้เซฟไหมก็เซฟไปครับกดตกลง แล้วคราวนี้เราก็มา stop ในนี้ด้วยนะก็ต้อง stop ทั้ง streaming แล้ว stop record นะถ้าเกิดว่าเราอัดไว้นะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะฮะหากมีคำถามอื่นใดก็ทางผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ